ช่วงคุยกับหมอวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกสันหลังเคลื่อนนะคะคุณผู้ชมมาดูกันว่าถ้าเป็นแล้วต้องดูแลตัวเองอย่างไร โรคนี้อาการนี้รักษาหายขาดได้ไหมวันนี้เราจะคุยกับนายแพทย์ธีรวีร์ วีรวรรณค่ะผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครตอนนี้คุณหมออยู่กับมี่แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะมันเคลื่อนไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับ จริงๆกระดูกกระดูกสันหลังเราเนี่ยไล่มาตั้งแต่คอเนาะลงไปถึงก้นกบเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
นะครับยาวมาเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ละแต่ละส่วนแต่ละส่วนก็มีความเฉพาะเจาะจง นะสมมุติกระดูกที่เคลื่อนเนี่ยหมายความว่ามันต้องน่าจะเคยเจออุบัติเหตุอะไรมาบางอย่างเนาะเพราะปกติกระดูกมันก็ต้องเรียงต่อกันนะเป็นข้อๆเป็นปล้องๆ
ค่ะคุณหมอ อืม
แต่ถ้ามันมีการเคลื่อนก็คือขยับเลยอะ
อืม
นั่นแสดงว่าคือเหมือนกระดูกหักนั่นแหละแต่เป็นมันหักที่ตรงข้อต่อของกระดูก
ค่ะ
สันหลัง นะมันไม่ใช่หักแขนไม่ใช่หักขา มันหักที่ข้อต่อกระดูกสันหลังเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกยกันอย่างนี้
อืม ค่ะ
เมื่อมันเกยกันอย่างนี้ครับ เอ่อมันจะไม่ได้เข้าที่เองได้ละนะเพราะว่าเราไม่ได้ผ่าตัด
อา ค่ะ
กรณีไม่ได้ผ่าตัดนะครับมันก็อาจจะทำให้มีการปวดเรื้อรังได้นะแล้วก็อาจจะทำให้หมอนรองที่อยู่ตรงระหว่างกระดูกนั้นนะมันปลิ้นไปทับเส้นประสาทได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับ
คำว่ากระดูกสันหลังเคลื่อนที่เราจะคุยกันวันนี้กับไอ้ที่บอกว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนอันนั้นคือจะจะคนละรูปแบบกัน
ใช่ครับ
แต่อาการเวลาเป็นแล้วก็ปวดๆเหมือนกันถูกต้องไหมคะคุณหมอ
คล้ายๆกันใช่ครับ
วันนี้เราจะมาโฟกัสที่กระดูกสันหลังเคลื่อน
ใช่ครับ
พอเคลื่อนคุณหมอบอกว่าอาการเขาคือจะเริ่มปวด ถ้าเป็นเป็นเป็นคนทั่วๆไปที่ไม่ได้ประสบอุบัติเหตุแล้วคุณหมอมีโอกาสที่จะเคลื่อนได้ไหมคะ
อ๋อก็มีเหมือนกันนะครับบางทีผมตรวจคนไข้ผมก็ถามประวัติว่าเคยไปล้มไปกระแทกอะไรไหมเขาบอกไม่เคย
อา อ้อ
มีแต่ไปยกของหนัก อ่ามีบางทีไปยกของจากพื้นขึ้นมาแล้วมันหลังดังกึก
อืม
อ่าเนี่ยเขาก็บอกว่าโอเคหลังจากนั้นเขาก็เริ่มสังเกตว่าเออมันเริ่มปวดหลังมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ทีนี้กระดูกสันหลังเคลื่อนเนี่ย ส่วนใหญ่มันมักจะเจอในคนที่น้ำหนักตัวเยอะด้วย
อื
นะครับแล้วก็คนที่ทำงานหนักๆนะครับทีนี้เราทำงานหนักๆตอนวัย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 แรงงานนะเนาะมันก็ยังไม่เป็นอะไรเรายังแข็งแรงแต่เมื่อไหร่กล้ามเนื้อเราเริ่ม
ม ค่ะ อืม
เริ่มเล็กลงเนื้อเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยอาการมันจะโชว์ให้เห็นเลยว่าหลังเราเริ่ม ทำไมหลังปวดหลังง่ายจังอะไรอย่างเงี้ยนอนตื่นมาก็โอ้โหกว่าจะลุกได้
ค่ะ อืม
บางคนลุกจากที่นอนแล้วลุกแล้วเดินอย่างเงี้ย
โอ้อยู่อยู่ท่านี้เลย
ต้องเอา ยืดยืดตัวตรงไม่ได้เพราะถ้ายืดตัวตรงเมื่อไหร่ปุ๊บปวด
ค่ะ ป๊าบเลยใช่ไหม
อันนี้ฝากไว้เลยนะครับท่านผู้ชมลองดูถ้าตื่นจากที่นอนมาแล้วทำไมยืดตัวไม่ขึ้นยังทำไมยังต้องยืนท่านี้อยู่สักพักหนึ่ง
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งถึงจะยืดได้เนี่ยอันนี้ให้นึกถึงเลยว่าอาจจะเป็นเรื่องของกระดูกหลังเคลื่อนได้นะครับเพราะว่าเวลามันเกยกันเวลาคนเรานอนเนี่ย
อืม ค่ะ
ตื่นมามันจะยังไม่เข้าที่
อา
ต้องขยับสักพักหนึ่งนะ
ค่ะ
หลังถึงจะเริ่มเข้าที่ขยับข้อต่อนิดหน่อยมันถึงจะยืนตรงได้อย่างเงี้ยครับ
อืม อืมค่ะเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่า น้ำหนักตัวภาวะน้ำหนักตัวถ้าเป็นคนที่มีภาวะอ้วนโอกาสที่จะกระดูกสันหลังเคลื่อน
ครับ ใช่ครับ
มีมากกว่าคนที่มีมวลน้ำหนักหรือร่างกายปกติเพราะเพราะอะไรคะคุณหมอทำไม
ใช่ครับ คือคือต้องดูนะครับ ถ้าเกิดเราน้ำหนักเกินเนี่ยเอ่อหน้าท้องมันจะออก เมื่อหน้าท้องออกพุงเมื่อไหร่ยื่นปุ๊บหลังมันจะแอ่นทันที
อ๋อ
เมื่อหลังแอ่นปุ๊บ อันนี้ก็คือจะเริ่มละ จะปวดทันที
ค่ะ มันจะดึงรั้ง
คนกระดูกหลังเคลื่อนส่วนใหญ่จะแอ่นหลังไม่ค่อยได้
อ๋อ
แอ่นแล้วโอ๊ย แอ่นแล้วโอ๊ยเลย แอ่นแล้วก็ล้าวลงขาก็มี
ค่ะ
แอ่นแล้วทำไมมันล้าวลงขา
อืม
อันนี้เป็นอาการเตือนละ
ค่ะ
น่าจะมีกระดูกหลังเคลื่อนหรือเปล่านะแต่บางคนก็อาจจะเป็นแค่กล้ามเนื้อก็ได้นะครับ
อืม
ไม่จำเป็นว่ายังไม่ใช่ดูรายการนี้เสร็จ
ค่ะ
โอ้ย แอ่นเสร็จเครียดเลย เครียดนอนไม่หลับไม่ใช่นะครับ
<laughs> ค่ะ
แค่ให้เตือนตัวเองว่าอ๋ออาจจะเป็นปัญหาอยู่ที่กระดูกสันหลังก็ได้ หรือเป็นที่กล้ามเนื้อหลังก็ได้ที่มันตึงมากจนทำให้เราแอ่นหลังไม่ได้ครับครับ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วเวลาเดินเข้าไปหาคุณหมอหลังจากมีอาการแล้วสังเกตอาการอย่างที่คุณหมอธีรวีบอกพอไปเจอเอ็กซเรย์ออกมาแล้วเจอ
ครับ
แนวทางการรักษาต่อไปทำยังไงคะ
การรักษาเอ่อคือคือเราดูเสร็จปุ๊บเอ็กซเรย์เสร็จพบว่าเป็นเนี่ยเราก็จะแนะนำการรักษาแล้ว ถ้ามันยังไม่มีอาการถึงอ่อนแรงเนาะขายังพอขยับได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นิ้วเท้ายังกระดกได้ยังเขย่งยืนได้อย่างเงี้ยแล้วยังเดินได้เป็นสักสิบนาทียี่สิบนาทีหรือเดินเป็นกิโลได้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม ค่ะ
ออกกำลังกายบริหารตามท่าทางที่คุณหมอให้
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือการนอนบนเตียงแล้วก็งอเข่าชิดอกนะครับหรือเขม่วท้องฝึกเขม่วท้องเกร็งท้องบ่อยๆเพื่อให้กล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อหลังแข็งแรงนะครับแต่ถ้าอาการหนักกว่านั้นเช่นขาเริ่มเอ๊ะทำไมมันเล็กลงเดินได้ไม่ค่อยไกลเดินเดินสักพักต้องหยุดนั่ง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เดินเดินสักพักทำไมชาขา
ค่ะ
อันนี้ก็ควรจะไปพบศัลยแพทย์ทางด้านกระดูกนะและข้อนะครับเพื่อจะได้ไปปรึกษาว่าจะต้องมีการฉีดยาเข้าโพรงสันหลังไหมหรือจะต้องผ่าตัดอะไรไหมนะครับ
อืม ค่ะ อันนี้ที่ที่เขาส่งผลอาการชานี่ก็คือคือเขาเคลื่อน
มันกดทับใช่เคลื่อนแล้ว
ไปกดทับเส้นประสาท
ใช่ครับครับหมอนรองกระดูกมันก็เคลื่อนตามไปด้วยแล้วไปทับเส้นประสาทเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็อาจจะต้องมีการลดน้ำหนักตัวทำกายภาพบำบัดนะครับไปพบกายภาพบำบัดก่อนถ้ามันไม่ดีขึ้นจริงๆก็ค่อยปรึกษาทางเรื่องของการผ่าตัดเป็นทางเลือกครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะแล้วสำหรับใครที่คิดจะไปซื้อยาทานเองอยากให้คุณหมอย้ำเรื่องนี้หน่อยบอกว่าโอ๊ยปวดปวดแต่ไม่เคยเดินเข้าไปหาคุณหมอเลยไปซื้อยาชุดมาทานอะไรแบบนี้อยากให้คุณหมอฝากย้ำเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับ ครับ ครับก็เรื่องยาชุดยาอะไรพวกนี้จริงๆถามว่ากินได้ไหมกินระยะสั้นๆได้นะครับ
อืม
เกิดสมมติปวดมากระทันหันอ่ะกินพาราเซตามอลแต่ก่อนก็ได้
ค่ะ
อาจจะไปซื้อยากินสัก สองสาม วันไม่ดีขึ้นก็ควรจะไปสถานพยาบาลใกล้บ้านได้แล้วเพราะว่าการกินยาเยอะๆมีผลต่อตับต่อไต
อืม ค่ะ
นะบางคนไม่รู้ตัวหรอกครับว่าไตเราตอนนี้มันเริ่มไม่ดีแล้ว
เป็นระดับไหนค่าไหนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วปรากฏไปกินยาไอ้พวกยาแก้ปวดข้อปวดกระดูกเนี่ย
อืม
พวกนี้ทำให้ค่าไตอ่ะแย่ลงเร็วมากเลยนะครับบางคนกินอาทิตย์เดียวอ่ะค่าไตเปลี่ยนเลย
ค่ะ อ้อ โอ
นะเพราะฉะนั้น้ผมเลยมองว่าถ้าเกิดกิน สองสาม วันแล้วไม่หายเนี่ยหยุดเด้อหยุดก่อน
ค่ะ
รีบไปพบคุณหมอก่อนอย่างน้อยไปตรวจไปเอ็กซเรย์ไปดูแล้วคุณหมอเขาก็จะ จ่ายยาที่มันปลอดภัยกว่าให้นะครับ
อืม
นี่ถ้าเราซื้อเองเราเรายังไม่รู้สภาพร่างกายเราเนาะว่า
ค่ะ
ค่าตับค่าไตเรามีปัญหาหรือเปล่าแล้วเราไปซื้อยาบางตัวมันก็มีผลต่อตับต่อไตได้ครับ
อืม ค่ะ หลังจากที่คุณหมอพูดเมื่อสักครู่ก็คือว่า วิ วิธีการดูแลตัวเองหลังจากนั้นคือกลับมาก็คือบริหารร่างกายดูแลตัวเองด้วยส่วนหนึ่งกายภาพช่วยด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นว่าทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะมีแต่ละพื้นที่แต่ละเขตสุขภาพที่มีการจัดให้คำแนะนำ อย่างถ้า ถ้าสมมุติว่ามีเองสงสัยว่ามีอาการแบบนี้ก็สามารถเดินเข้าไปปรึกษาขอคำแนะนำอะไรอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆทุกสถานพยาบาลนะนะจะมีกายภาพบำบัดอยู่แล้วตอนนี้นะครับในกทมศูนย์บริการสาธารณสุขก็มีนักกายภาพบำบัดอยู่ในต่างจังหวัดโรงพยาบาลทุกระดับมีนักกายภาพบำบัดหมดเพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะบอกว่าบางอย่างเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
การผ่าตัดมันเป็นปลายเหตุละนะเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองก่อนอย่างน้อยไปดูให้นักกายภาพช่วยดูที่สรีระเรายืน
อืม เป็นยังไงใช่ไหมคะ
จะยืนยังไงจะนั่งยังไงจะยกของยังไงจะบริหารกล้าสร้างกล้ามเนื้อยังไงให้มันช่วยพยุงไว้ให้นานที่สุดนะครับเพราะว่าในที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่าคนร้อยทั้งร้อยไม่มีใครอยากผ่าหรอกครับยกเว้นมันถึงที่สุดจริงๆ
เออ ค่ะ อืม คุณผู้ชมคะก็บอกว่าการผ่าตัดวันนี้เป็นการผ่าตัดใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับ
เรื่องของน้ำหนักตัวเรื่องของอะไรมีผลด้วยในการที่คุณหมอจะวินิจฉัยแล้วก็ประเมิน
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเอาง่ายคือชั่งดูก่อนว่าถ้าพออยู่ได้รักษาได้
ครับ
รักษาไป แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆค่อยผ่าตัดนี่เป็นทางเลือกนะคะคุณหมอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ได้ความรู้แล้วก็ที่สำคัญได้แนวทางในการดูแลตัวเองในการรักษาสุขภาพที่สำคัญจะได้ไม่ต้องเป็นโรคนี้ด้วย
ครับ
คุณหมอขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับสุขภาพอะไรมาฝากคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ วันนี้มีและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี